สวัสดีครับ มาต่อ EP ที่ 9 กันครับของที่เราจะทำโรงเรือนนะครับ
ตอนนี้ของ
ก็เริ่มทยอยมาส่งกันแล้วครับลังโฟมนะครับ
นี่เป็นลัง
ขนาด 8 ช่องครับ 39 ครับ
กว้าง
ยาว 54 แล้วก็สูง 20 เซนติเมตรครับสแลนสีเงินนะครับ
ตัวนี้เป็น
เราจะเอามาบังแดดนะครับก็กิ๊บล็อกครับ
แล้วครับ
กิ๊บล็อกสแลนตัดสแลนเป็น
เบล
2 ส่วนนะครับต้องการทำให้มันสามารถรูดเก็บได้ครับ
เพราะว่า ตัวล็อกสแลนนะครับ
1 ถุงมี 100 ชิ้นสั่งจากแอปส้มครับรวมค่าส่งแล้ว
นะครับ
117 เฉลี่ยแล้วตกอยู่ที่1บาท17
บาทครับ
สตางค์ครับก็เชือกนะครับซื้อจากร้านพี่ออนขายเป็นเมตรนะครับซื้อมาทั้งหมด
แล้ว
30 เมตรก็ 40 บาทครับสแลนกองแสงนะครับสั่งมา
ส่วน
2 ผืนแรกหน้ากว้าง
ผืนครับ
4 เมตรครับยาว 10 เมตรฟรีครับอยู่ที่ 619 บาทผืนหนึ่งนะครับหน้ากว้าง
ส่งฟรี แล้วก็อีก
2 เมตร ยาว 5 เมตร
นะครับ
168 บาทครับ
รวมกันแล้ว 787 จาก
787 บาทครับที่เราใช้ตัวล็อกสแลนนะครับเราก็ร้อยเชือกลงไปครับแล้วก็เอาไปมัดกับตัวมุมของตัวคานเลยครับเราจะทำเอาไว้เพื่อเอาไว้กันแดดนะครับเวลาที่แดดร้อนมากๆ
แล้ว ตรงนี้
เราก็จะลูดออกมานะครับเพื่อที่จะให้กันแดดให้กับผักนะครับไปทำมาก็มืดพอดีครับเราไปดูภาพรวมกันครับ
ทำ เดี๋ยว DIY โต๊ะวางกล่องนะครับวางกล่องปลูกผักไฮโดรโปนิกนะครับ เป็นการ DIY ทำเองนะครับ ออกมาได้ขนาดนี้แหละ ทำเต็มที่ที่สุดแล้วจาก คนขายเครื่องสำอางสู่งานช่างนะครับ อันนี้เรามีสองฝั่งนะครับแต่ว่าตรงนี้ ก็คือเราทำเป็นแบบ ลูดเขาเรียกอะไรลูดสูดเหรอสูด แบบ ให้มันสูดได้นะครับให้มันสูดได้เวลาแบบแดดแรงๆก็จะได้แบบลูดมาปิดนะครับมาปิดผักนะเวลาแดดแรงๆก็จะสูดมาแบบนี้สูดมา สูดมา เป็นไงครับจากพ่อค้าขายเครื่องสำอาง สู่พ่อค้างานช่างเพราะว่า อยากทำเอง นี่ครับนี่ อันนี้คือสามารถกันฝนได้ในระดับหนึ่ง
โอเคครับภาพรวมก็จะออกมาประมาณนี้ครับ
กันแสงนะ เสร็จแล้ว
ก็ไปทำต่อกันเลยนะครับไปรื้อหลังคาในส่วนเดิมออกนะครับเพื่อที่จะทำเป็นตัวโรงเพาะเมล็ดนะครับก็จะเอาไว้อนุบาลผักนะครับก็ลืมเลยครับเบลซื้อตัวผ้าคลุมดินมาปูเพิ่มครับในส่วนของโรงอนุบาลครับกว้าง
เดี๋ยวเราจะ แล้ว นะครับ ขนาดหน้ากว้าง
3 เมตร ยาว 10 เมตรนะครับ254 บาทครับจากแอปส้มเรารื้อหลังคาส่วนเดิมออกแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาฟิล์มโรงเรือนอนุบาลกันนะครับใสนะครับหนา
พอเรา คุมฟิล์ม ตัวพลาสติก
150 ไมครอน 3.5 เมตรครับแล้วก็ยาว
กว้างครับ
7 เมตรครับก็ยืนงงอยู่สักพักหนึ่งครับว่าขนาดมันได้มาผิดหรือเปล่า
ในตอนแรก เลยยืน
กันอยู่สักพักมันก็ล่วงเลยมาจนถึง3
เวลาหนึ่ง
ทุ่มแล้วครับก็เลยลงมือทำเลยตัดสินใจตัดออกนะครับแล้วก็เอามาต่อกันนะครับให้มันพอดีกับในส่วนที่เราจะทำเป็นโรงเพาะนะเดี๋ยวจะมีเซอร์ไพรส์ใน
ก็เลยตัด นะครับ
EP ต่อไปนะครับไม่ไหวแล้วครับเพราะว่าเวลามันล่วงเลยมาจนถึง4
แต่ตอนนี้
ทุ่มเกือบจะ5 ทุ่มแล้วครับมารับชม
ไว้
EP ต่อไปนะครับบ๊ายบาย